ตอบถูกตบมือค่ะเห็ดเข็มทองค่ะ โอ้โหทำไมเด็กห้องนี้เก่งจังเลยคะ นี่เลยแทนแทนแทนอันนี้คืออะไรคะ คืออะไรคะ
โอ้โหยาว
อุ้ยถั่วฝักยาวตบมือ เด็กๆจำได้เพราะว่าอะไรลูกเพราะว่าตอนกลางวันทานข้าวเรามีอะไรด้วย อ๋อมีถั่วฝักยาวมีผักทุกวันเลยอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อะไรคะ ผักบุ้งใครเคยทานผักบุ้งยกมือ ทำไมเคยทานผักบุ้งคู่กับเมนูอะไรลูก เมนูอะไรที่หนูเคยทานที่โรงเรียนกับผักบุ้งที่เขาเอาผักบุ้งมาทำอะไรคะ
มีอะไรบ้างครับ ที่มีผักบุ้งเป็นส่วน
แกงอะไรลูก
แกงอะไร
เย้
แกงส้ม
เยี่ยมมากแกงส้มอร่อยเลยใช่ไหมคะผักอะไร ผักบุ้งแต่ว่าเขาหั่นไว้เป็นแบบนี้เลยพร้อมทานมากนะคะต่อไปค่ะถั่วอะไรลูก ถั่วฝักยาวเด็กๆลองเห็นไหม บัตรคำนี้ตัวอะไรสีแดง
ไก่
ถออะไร
ไข่
ถออะไรลูก ถอถุงไงสักมือ ขอเชิญน้อง โฟกัสค่ะลูก เด็กได้ทำทุกคนค่ะ ต้อง
มันจะแบบ ไม่เหนียวมากเกินไปแล้วก็ไม่ข้นเวลาเด็กๆเห็นไหมเมื่อกี้มันเป็นลักษณะแบบเป็นยังไงคะ มันจะมีน้ำ อ่ะ ไปลูก นี่ ต่อไปใส่อะไรคะเราจะใส่แบบไม่เยอะมากนะเด็กๆขอบคุณค่ะนี่นะคะเห็นไหมเห็นไหม นี่เราก็จะใส่เทลงค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไป อุ้ย ทีนี้มันจะติดแป้งนิดนึง ดูได้ค่ะดูห่างๆนะลูกนะ นี่สีทองน้องกินเลยดิว เห็นเริ่มเหลืองแล้วไหมคะ เริ่มเหลืองแล้ว เสียงแบบ กรึบมากเลยสงสัยถ้าทานไปนี่กรอบสุดๆเลยนะคะ นี่อองฟองบอกว่าเดี๋ยวจะจัดเลยเลือกผักบุ้งค่ะไหนลองชิมสิคะ โอ้โหเสียงกรอบขนาดนี้ฟันแตกเลยนะคะเนี่ยโอ้โหอร่อยไหมคะ ใครชิมแล้วไม่บอกอร่อยนะคะขอคืนเลยนะ
นายจะเอาอีกแล้วเนี่ย
น้องนายกรอบไหม โอ้โห เป็นยังไงลูก ไหนไหนลองรีวิวสิ อร่อยต้องเสียงนี้ด้วย
ถือไว้
เยี่ยม